อ๋อจะถามไซส์ราคายันนะครับที่ว่ายี่สิบคูณยี่สิบแล้วมาสามสิบสี่สิบห้าสิบหนึ่งร้อยครับแต่ละไซส์กี่บาทนะ
อ๋อ ถ้ายี่สิบคูณยี่สิบสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับสองพันห้าสองสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วแล้วถ้าสามสิบคูณสามสิบล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ ห้าพันค่ะ
ห้าพันแล้วสี่สิบคูณสี่สิบล่ะครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าพันอ๋อเลขดีเลยเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วห้าห้าสิบล่ะครับ
ค่ะ หมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้าพันแล้วถ้าร้อยคูณร้อยล่ะครับ
หนึ่งแสนบาทค่ะ
หนึ่งแสนบาทแล้วแล้วเราต้องแจ้งวันเกิดวันเดือนปีเกิดเราไหมครับ
ใช่ค่ะ แจ้งวันเดือนปีเกิด อาชีพ สิ่งที่ต้องการเสริม
อ๋อววันเดือนปีเกิดแล้วก็จะมีอาชีพที่เราทำแล้วก็
ค่ะ แล้ว ใช่ค่ะ
สิ่งที่ต้องการเสริมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยากจะเขียนยันไปช่วยหนุนเรื่องอะไร อยากจะแก้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเขียนรายละเอียดมา
อ๋อ อาชีพแล้วก็สิ่งที่ต้องการเสริมเป็นเป็นพวกคล้ายๆกับว่าเป็นความฝันของเราว่าเราอยากได้อะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ แต่ว่าจะมีบางคนที่เขาแบบ อ่าจะเน้นเรื่องขายที่ บางคนเรื่องขายคอนโด บางคนเป็นนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะ ผู้ใหญ่เมตตาอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อยาก
อ๋อ
อ่าอยากจะขายที่ดินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเขียนไม่เหมือนกัน
แล้วแล้ว
บางคน
แล้วไอตัวที่มันเป็นเขาเรียกว่ากระดาษเงินกระดาษทองที่ที่ที่เหมือนคูคูปองอันนั้นแผ่นกี่บาทนะครับ
หนึ่งชุดหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งชุดหกร้อยเก้าสิบเก้าได้ทั้งทั้งสองสีเลยเหรอครับ
สาม สามค่ะเงินทองหน้า
อ๋อเงินทองนาคอันนี้อันอันนี้คือสามสามใบเนาะ
ใช่ค่ะ จ้ะใช่ค่ะสามใบ
อันนี้นี่คือไม่ต้องแจ้งวันเกิดดวงอะไรสักอย่างคือซื้อแล้วเนี่ยก็ก็ก็จะเป็นยันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องแจ้งค่ะอันนี้จะไม่อันนี้จะเป็นวัตถุมงคลเสริมดวงจะไม่ได้เป็นยันที่ออกแบบตามดวงวันเดือนปีเกิด
อ๋อเป็นวัตถุมงคลเสริมดวงแล้วแล้วนอกนอกจากที่ว่าเงินทองนาคกระดาษภาพวาดแล้วแล้วมีอะไรเป็นตุ๊กตามีอย่างอื่นไหมครับที่ที่ว่าเป็นเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดี
มีครบทุกอย่างค่ะมีหมดทุกอย่างคือขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกบูชาอะไร
อ๋อแล้วแล้วแล้วเอ่ออาจารย์เขาทำตัวไหนอีกอะครับทำเป็นตุ๊กตาเหรอครับหรือหรือว่าเป็นกล่องเป็นอะไร
ตุ๊ก ตุ๊กตานางกวักมีมาเป็นปีแล้วค่ะ
อ๋อมีตุ๊กตาด้วย
ค่ะตุ๊กตานางกวักเอ่อองค์ละเก้าร้อยเอ่อเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อมีราคาเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่แล้วแล้วมีอย่างอย่างอื่นไหมพวกเรือใบหรือว่าถุงทองที่ว่าเป็นเป็นถุงสีทองมีอะไรอีกไหมนอกจากตุ๊กตา นางกวัก
มีแผ่นทองค่ะมีแผ่นทองเรียกทรัพย์ที่ไว้ติดโทรศัพท์ติด เป็นเป็นยันแต่ว่าเป็นแผ่นทอง
อ๋อแผ่น
ไซส์เท่าบัตรประชาชน
แผ่นทองเรียกทรัพย์ติดโทโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเสริมด้าน
ใหญ่ใหญ่เท่าบัตรบัตรประชาชนเลย
เจรจาใช่ค่ะ
กี่กี่บาทอะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เป็นเป็นทองคำจริงหรือว่าทองเหลืองครับ
เป็นทองเหลืองชุบด้วยทองคำแท้ค่ะ
อ๋อชุบทองคำอ้าวแล้วแล้วเวลาติดนี่คือยังไงติดใต้ใต้เคสเหรอติดระหว่างเคสกับมือถือ
ใช่ค่ะ ติดใต้เคสแต่ต้องเป็นเคสใสค่ะหลังโทรศัพท์จะได้มองเห็นว่าเรามีแผ่นทองติดด้านหลัง
อ๋อเป็นเป็นแผ่นคล้ายคล้ายๆกับว่าเวลาเราโทรหาใครเราก็กิจการค้ารุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อพี่อ่ะตอนตอนนี้จะมีจะมีแผ่นแผ่นทองมีตุ๊กตาแล้วแล้วก็มีตัวไหนอีกหรือเปล่าครับ
ก็มีเหรียญค่ะเหรียญเจ้าสัว
อ๋อ
สิบทิศ ค่ะ
เหรียญเหรียญเจ้าสัว ก็คือกี่บาทอะครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ๋อเหรียญเหรียญเหรียญเจ้าสัวเป็นเป็นกลมๆหรือว่าเป็นทรงเจ้าสัวเลยครับ
เป็นทรงใบโพธิ์ค่ะคล้ายๆใบ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ไม่ไม่ได้เป็นขนาดใบโพธิ์นะคะแต่เป็นทรงประมาณนั้นเป็น
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนาะ
เป็นอ่าประมาณนั้นสามเหลี่ยมมนๆค่ะ
อ๋อสามเหลี่ยมมนมนพี่แล้วก็มีตัวตัวอื่นอีกไหมผ้ายันเหรอหรือว่าอะไร
ค่ะ เออถ้าเป็นผ้ายันก็จะมีแค่สิบคูณสิบถึง ไซส์ห้าเมตรละค่ะก็คือไซส์จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่เริ่มจากสิบเซน แต่ส่วนนี้คือผ้ายันจะไม่เหมือนถ้าในกลุ่มผ้ายันจะเป็นยันที่เขียนทุกอักขระ
อ๋อ อืมผ้า
แล้วก็ลงวันเดือนปีเกิดการจองต้องโอนเงินก่อนถึงจะลงคิวจองได้แต่ส่วนถ้าเป็นวัตถุมงคล ก็ เราจะส่งได้จัดส่งได้ทันทีไม่ต้องรอคิวค่ะ
อ๋อผ้าผ้ายันนี่หมายถึงผ้าที่ไม่ได้วาดใช่ไหมเป็นแผ่นกระดาษเป็นแผ่นผ้าแบนๆอย่างนั้นหรือเปล่า
ผ้ายันคือเป็นเป็นเป็นแผ่นผ้าที่อาจารย์เขียนยันแล้วก็ใส่กรอบตอนจัดส่งค่ะ
อ๋อ อ๋อผมผมนึกว่าเหมือนเหมือนของพระเครื่ององค์อื่นๆเกจิอื่นที่เขาเป็นผ้าแบนๆนะครับเหมือนผ้าจีวรผ้าไม่ไม่ใช่เนาะ
ไม่ไม่ ของเราจะเป็น
เป็นกรอบ
ของเราจะเป็นผ้าแคนวาสเขียนใส่กรอบอย่างดีส่ง
อ๋อเขียน
แล้วก็นำไปบูชาไม่สามารถพกติดตัวได้ค่ะ
อ๋ออย่างดีพี่แสดงว่าที่ที่พกติดตัวนี่จะมีแผ่นแผ่นทองกับเจ้าสัวเนาะ
ใช่ แผ่นทอง แผ่นทองเงินขวัญถุงเหรียญเจ้าสัวมีกำไล มีกังหัน
เงิน เงินขวัญถุงแล้วก็จะมีจะมีมีกำไรเหรอครับ
กำไลค่ะเป็นกำไลเงิน
กำไรเงิน
แล้วก็เป็นหิน
เป็นเป็น
ค่ะ
เป็นตัวไหนอีกตัวนะครับ
กำไลจะเป็นเป็นหินเป็นหินค่ะเป็นหินอ่า ยูนาไคลเออเป็นเดี๋ยวนะเป็นเป็นหินอ่าเดี๋ยวนะ มันเป็นหินอะไรนะ เอ่อเฮมาหนูก็เรียกชื่อไม่ถูกหินเฮมาไทต์ที่จะเป็นเน้นในเรื่องของบำบัดระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายอะค่ะเออแล้วก็แล้วก็จะเป็นแผ่นเรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเงินแล้วก็จานด้วยอักขระยันต์สี่สี่ทิศ
อ๋อ อ๋อ
จะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ
อ๋ออ๋ออันอันอันนี้คือ
ใส่คู่กับทิศ
อันนี้คือกำกำไรเงินที่จะติดกำไรมาใช่ไหมครับแล้วแล้วเงินขวัญถุงนี่ชุดเท่าไหร่อะครับ
ใช่ค่ะ เงินขวัญถุงหกเก้าเก้าค่ะ
เป็นเป็นยังไงเป็นเป็นเหรียญเป็นเหรียญกลมๆเหรอครับ
เงินขวัญถุงเป็นกระดาษค่ะ
เงินขวัญถุงเป็นกระกระดาษ
เงินขวัญถุงก็ที่เป็นสามสีอะค่ะเป็นกระดาษก็เหมือนเงินน่ะ เหมือนแบงค์นะคะเป็นแบงค์อะ
อ๋อเงินเงินสามสีหมายถึงว่าจะเป็นกระดาษอยู่สามแผ่นสามสีใช่ไหมครับ
ก็เป็นเป็นแบงค์เงินล้านนะคะ
อ๋อแบงค์แบงค์แบงค์เงินล้านเนาะ
ค่ะ
แบงค์แบงค์เงินล้านก็
เขา
ก็ไอไอตัวชุดละ
มันชื่อมัน
ชื่อชุดละหกหกเก้าเก้าใช่ไหม
ชื่อ ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแบงค์แบงค์เงินล้านอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้าไปดูในในเว็บของพี่ที่ว่าของมีขายอะไรบ้างตอนตอนนี้นี่จะมีจะมีเงินขวัญถุงมีกำไรเงินเนาะแล้วก็มีมีเหรียญเจ้าสัวมีแผ่นทองมีตุ๊กตาแล้วแล้วมีตัวอื่นอีกหรือหรือเปล่าครับพี่
ใช่ค่ะ
เป็นแหวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหวนสร้อยคอ
ถ้า แหวนก็มีค่ะแหวนก็มีเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ค่ะ แต่
อ๋อ
อาจจะมีบางรายการที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้าไป
อ๋อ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 แหวนเว็บเว็บอะไรครับพี่
เอ่อเดี๋ยวนะ
ดับเบิลยู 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 อะไรครับ
เสน่ห์มนต์ขลัง ดอท คอม ค่ะ
เสน่ห์ มน
S A N E
S A M E
S A N E
N E
M
A
O N
ครับ
เสน่ห์
เสน่ห์มน
มน
M O N มนครับ
K R ขลัง K R A N G dot com
อ๋อ .com w w w เนาะพี่เนาะพี่อันอันนี้นี่คือเว็บของอาจารย์โดยตรงหรือหรือว่าเว็บของพี่ครับ
ค่ะ เป็นเว็บของอ่าเคที่ค่ะอาจารย์ไม่มีเว็บไซต์ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือจะเป็น อาจารย์จะทำหน้าที่เขียนยันอย่างเดียวเราจะเป็นคนที่ดูแลแล้วก็ ดูแลในเรื่องของ การรับบูชาวัตถุมงคลหรือว่าพยัญต่างๆจะผ่านทาง ทางเราหมด
อ๋ออ๋อแหวนแหวนประมาณวงกี่บาทนะครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อ๋อแล้วแล้วก็สร้อยคอล่ะครับ
สร้อยคอสร้อยไม่มีค่ะมีแต่ กังหัน เป็นจี้กังหัน
กังกะ อ๋อจี้กังหันกี่บาทนะครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ
อ๋อสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ จี้จี้กังกังหันอันนี้
ค่ะ วัตถุมงคลจะราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หมดยกเว้นแผ่นทอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า และเงินขวัญถุง หกเก้าเก้า ค่ะนอกนั้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ
กับเออนอกนั้น
อ๋อ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋ออ๋อจะมีเงินเงินเงินขวัญถุงกับไอไอตัวนั่นน่ะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเหรียญเดี๋ยวกันนะเออแล้วไม่มีกระปุกออมสินเหรอครับ
อันนี้คุณอะไรคะ
อ๋ออยู่ผมอยู่ลำปางคุณเหน่งครับ
อ๋อคุณ
ใช่ ก็ก็เลยมีมีพวกกระปุกออมสินอย่างนี้หรือเปล่าครับแบบเรืออะไรอย่างเงี้ยเรือที่ว่าเอาวางที่บ้านแล้วหันเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
เรือไม่มีจ้ะพี่
อ๋อ
เรือจะเพราะว่า ของเราจะเน้นเป็นสิบทิศเพราะว่าสัญลักษณ์ของอาจารย์ท่านจะเป็นสิบทิศแต่เรือใบเนี่ย
สิบ
ค่ะเป็นมหายันรวยสิบทิศนะคะ
อ๋อสิบทิศเลยจะอยู่ทิศไหนก็ได้สิบทิศเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเรือเรือมันหันเข้าทิศเดียวเนาะ
คือเรืออาจารย์ยังไม่ได้ทำทำโปรเจกต์ออกมาให้บูชาเพราะว่า ทำเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจว่าจะจะลงอักขระ ตรงไหนให้เป็นสิบทิศเพราะว่าเรือก็ค่อนข้างใหญ่ อาจารย์ไม่ได้ยังไม่ได้ทำเรือค่ะ
อ๋อ
ก็เลยยัง
มันมันลงยันยากมันใส่ยากเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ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 ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปดูในในเว็บก็ได้เนาะ
ได้ค่ะหรือถ้าเกิดว่าเข้าไปดูแล้วก็มันจะมีเบอร์โทรอยู่ในนั้นอ่ะก็เป็นเบอร์นี้แหละพี่ก็โทรกลับมาอีกรอบหนึง
อ๋อได้ก็จะได้ดูว่าแบบมันมีตัวไหนที่แบบสวยๆแล้วก็แบบดูแล้วแบบติดตัวง่ายอะไรเงี้ยครับ ครับผม
ติดตรงแผ่นทองกับอันนี้แหละค่ะลองดู
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูภาพในเว็บก่อนเนาะได้ได้ ครับผมขอบคุณครับครับครับ ครับ